เป็นทั้งเบาหวานทั้งความดันก่อนที่มาพ้อกาแฟสองตัวนี้อ่อนล้าอ่อนเพลียตื่นมายามเช้าก็บ่สดชื่น ต้องใส่แขนพยุงลุก สองซองแรกก็มีอาการดีขึ้นผิดผิดปกติก็เก่าจากลุกยาก ลุกมายามเช้าก็มีการเบาตัวลุกง่ายคล่องก็เก่า หลังจากขึ้นบันไดมีเมียก็ก็หายเหนื่อยแน่แต่ก่อนที่ขึ้นบันไดชั้นสองชั้นสามนี่ก็เหนื่อยต้องพักผ่อน ก็ได้ขึ้นบันไดได้ ทุกมื้อนี้ก็มีอาการแบบว่าดีขึ้นหลาย เพราะว่าตอนนี้ลุงอายุห้าสิบเก้าปีแล้วก็เฮ็ดงานโรงงานได้ปกติ บ่มีอาการเมื่อย เอออาการก็ดีพอมากินตัวแฟตัวนี้แล้วทุกมื้อนี้กินหมดสามซองแล้ว กินจากต้อนเนื่องมาแล้ว ไม่ได้กินยี่ห้ออื่นแล้วกินกาแฟตัวนี้แหละตัวนี้ เบาหวานความดันไปหาหมอหมอก็ย่อง เออว่าลุงจะทำอะไรมาถึง ความดันความเบาหวานถึงดีอย่างนู้นอย่างนี้เขาหาว่าเราควบคุมอาหารได้ดี พอว่ากินกาแฟตัวนี้แหละ
เป็นความดันแล้วก็มาเป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานแล้วก็เป็นไทรอยด์ไทรอยด์แล้วก็เป็นหัวเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมแล้วก็มากระดูกมันกระโพกหัก กระโพก ร้าวนั่งพื้นแล้วสิลุกบ่ได้ ต้องนั่งตะเก้าอี้นั่งนี่มากินกาแฟของน้องนี่ละบัดนี้ก็เลยส่งดีขึ้น ดีขึ้นอยู่เออ ส่งเบาส่งแข็งแรงส่งบ่เมียบ่ล่า บ่เจ็บบ่ปวด หาหมอล่าสุดตะกี้เพิ่นก็วัด ไตมันนั่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บัดนี้ไปดีดีแล้ว ไต เลือดก็ดีเพิ่นว่าตรวจไทรอยด์เบาหวานบางหันไปตรวจแล้วเพิ่นก็ว่าดีขึ้น ดีทุกอย่างความดันก็ดี อันเลือดก็ดีเพิ่นวางที่ ไตก็ดีขึ้น นี่ละล่าสุดนี่
มีโรคประจำตัวก็คือเบาหวานอ่อนเพลีย เมื่อยเพราะว่าพอกาแฟตัวนี้ก็คือพอกินลองเบิ่งจากประมาณ สี่ห้าซอง อาการก็เริ่มดีขึ้นน้ำตาลก็ลด ลุกง่ายลุกคล่องไปไสมาไสก็สะดวกสบาย นอนก็หลับสบายดีบ่ได้บ่เจ็บบ่ปวด ถ้าผู้ใดมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันเนี่ยก็คือสามารถกินได้ทานได้ ตอนแรกของข้าก็บ่อยากเชื่อว่า กาแฟหยังกินแล้วนอนหลับสบายดีโดยที่ว่าบ่ต้อง ตั้งนาฬิกาปลุกบ่ต้องหยังคือสบายเลยกินแล้วคือเห็นกับตัวตัวเองตัวเจ้าของแล้วว่า มันดีตื่นขึ้นมาก็สดชื่นแจ่มใส มันบ่ง่วงเงียมันบ่ขี้คร้านคือแตะกอนแตะกอนเนี่ยก่อนสิลุกขึ้นนะโอ้เจ็บ ต้องได้จุไอ้พยุงเจ้าของลุกขึ้น พอกินแล้ว ดีดปึ้งดีดปึ้งขึ้นเลยสบายสบายตนสบายตัว